เซอร์ไปแบบสุดๆพูดถึงงานวันนี้เลาเอาเพลงเราก่อนเพลงก่อนนะครับผมเก่อนพลงที่ absent ครับผมข้้งบ้าหัวใจครับก็เป็นซิงเกิลแรกเนอัลบั้มสองที่ปล่อยมาหลังจากน่าจะผ่านไปประมาณเกือบสองปีได้แล้วครับผมก็เว้นไว้ไปเหมือนไปหนักเรื่องงานแสดงทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากกลับมาทําเพลงกันก็เลยเป็นซิงเกิลแรกเลยทีนี้เราคือระวังแทนตั้งแต่สองปีที่แล้ว แล้วคนนี้ต้องฟังแทนไว้ไปว่าเป็นใครผมบอกว่าตัวตัวตัวเพลงนี้ครับผูกถูกเดเวลอปมาก็ถูนานมากๆเหมือนกันเขามีการพูดคุยกันมานานมากก่อนที่จะมาสเตอร์เพลงครับแล้วก็หลังจากนั้นก็วางเรื่องคอนเซ็ปต์เอ็มวีต่างๆก็ปล่อยมาในวันนี้ก็ล็อกไว้แต่แรกนะว,ว่าอยากให้มันเล่นเอ็มวีด้วยกัน <laughs> ช็อคอยู่เลยรู้สึกยังไงคะเพราะว่าผมว่าปกติอันนี้ก็ติียดายอยู่แล้วเนาะแต่ว่าถ่ายละคน ไยว่าครับใช่ครับแล้วมาติดต่อเราเรารู้สึกยังไงบ้างไม่ผมงงมากว่าเขาเวลาที่ไหนไปทําเพลง <laughs> อยู่ดีก็มีแบบซิงเกิลใหม่เนี่ยตรวจเทปแลวอะไรแล้วผมก็แบบี่เร็วมากเลยเพราะว่าเราคุยประชุมงานกันอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> ก็ชื่นชมมากว่าเขาแบ่งเวลาเก่งแต่ว่าแบบคือเราก็โอเคแบบอ่เนื้อเพลงมันก็แบบเนื้อเพลงก็แบบน่ารักเขาจะแบบเออเขาแบบสื่อถึงใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออมันเขาก็ชวนไปถ่ายกับดีวันนั้นก็รู้แล้วว่าแบบ เขาน่าจะทําเพลงให้เราเนี่ยเพราะว่าเราจะคิดด้วยนะว่าเสิร์ฟไทยใช่ครับเราค่ะคือคือก็ต้องบอกว่าคือระหว่างที่ทําเพลงครับต้องเน้นในมิโตเพลงก่อนนะครับก็มีโอกาสได้เปิดให้เขาฟังเรื่อยๆว่าเนี่ยเพลงเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะชอบไหมชอบไหมครับผมชอบไหมครับชอบไหยครับอยากยาจะบอว่าผมเคยจับกีตหรือว่าแบบจับได้ไม่เป็นรัสเซียไทยเพราะว่าครั้งนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์ที่เราไม่รู้น จริงๆผมอ่ะมันมันมีมันมีแบบครึ่งๆก็คือแบบมันมีหินบ้างมันแบบรู้บ้างอะไรเงี้ยทั้งก่อนๆแต่แบบอย่างเช่นแบบถ้าเขาเลือกของอะไรให้เงี้ยจะเก็บเป็นความลับมากไม่เราจะไม่รู้เลยจนวันที่มันแบบถึงวันนั้นแล้วอะไรเงี้ยครับผมอย่างเรื่องเนี้ยเรื่องเรื่องชีวิตคู่เนี่ยก็คุยกันมานะเรื่อยๆว่าเป็นยังไงแล้วไทม์ไลน์ของเราทั้งคู่เนี่ยคือมันก็ยังมันก็ยังอยู่ในเฟสที่มันก็พัฒนาความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ก็คุยกันเรื่องแต่งงานไปแล้วแหละว่ายังไงอย่างเงี้ย แต่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ <laughs> าม <c oughs> าเทำไมเราเถึงเลือกเป็นวันิราวางแผนไว้อ่ะเพยกสองปีดูแล้วครับแต่พอมาถึงวันนี้ปุ๊บอยากรู้ว่าเราวางแผนไงบ้างใรตบนี้มันมันเหมือนเราเหมือนตัวเราเองตกผลึกได้แล้วครับว่าเหมือนชีวิตหลังจากนี้อยากใช้เวลาับนบนี้ก็เลยเกิดวันนี้ขึ้นมาครับผม ล้วอีกสองวันบวชแล้วอ่ะอีกอีกอีกวันจันนี้บวชแล้วครับวันจันนี้บวชครับแต่ว่าจะจะบวชในช่วงเวลาที่ก็ไม่ก็ไม่ได้นานมากเพราะว่าก็มีมีงานที่ต้องศึกมาแล้วทําต่อเลยอ๋อสีงวันบวชอีกอีกสี่วันครับขอโทษบวชที่ยี่สิบแปดของผมบวชที่มิวที่มิวบวชครับบวชวันแรกแบผิดอ๋อกี่วันเกิดตอนแรกก็คุยไว้ประมาณแบบสามวันพิษ แค่ประมาณสามอาทิตย์เอาแต่ก็ต้องรอรอดูว่างานที่เข้ามาเป็นประมาณไหนจะต้องออกมาตอนไหนเพราะว่าเหมือนทางพระเขาก็ต้องให้เราบวชเข้าไปก่อนเราค่อยหาเลิกศึกับผมมึยังหาวิยังหาเลิกศึกตอนนี้เลยไม่ได้เรื่องบวชที่คือเราวางแผนมาตั้งแต่เริ่มงต้องานคือคือเรื่องบวชอะครับความจรงิงวางแผนนก็จะบวชตั้งแต่ช่วงกลางปีแล้วครับแต่ว่าเหมือนตอนนั้นก็ยังติดถ่ายละครอยู่ละครยังถ่ายไม่จบก็ยังไม่สามารถแบบ เหมือนโกนหัวได้คุณต,ต้องใส่วิกแต่งก่อนก็จะลำบากกองอยู่ก็รู้สึกว่างั้นเดี๋ยวรอผัดมาหน่อยพอผัดมาปุ๊บก็ไม่กิดหนังอีกก็เลยรอ,อเคลียร์งานแสดงให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ตกลงกับงานแสดงเรื่องปีหน้าไว้แล้วว่าขอสกรีนเฮดนะอะไรอย่างนี้แล้ว,แล,ว,แ,ลวแล้วทางทีมก็บอกโอ้เวกผเป็นลุคใหม่ที่น่าสนใจดีก็โอเคก็โอเคได้ก็ให้ขอบวดเป็นตอนนี้แล้วกันครับโหัวก็คือรวมทั้งหมดมาในเดือนตุลาคมเดือนนี้เป็นเดือนแ ว่าพี่เหอับดได้นะครเดือ,อนแห่องอีเวนต์่งอีเวนต์ซึ่งอีเวนต์ฟูว่ะซ,ซึ่งตอนตอนต้นเดือนก็เป็นวันเกิดเขาก็เซอร์ไพรส์ไปแ <c oughs> ล้วรอบหนึ่ง <c oughs> เขาเพิ่งสื่อรูปที่แบบผมเอากลับเข้ารถไม่ได้อะต้องเรียกแบบรถขนส่งมาช่วยรับมันแบบเป็นรูปใหญ่แล้วก็เอาไปตั้งในห้องอ ที่เราไปสเตชันเพราะว่าปีนี้ไม่ได้แบบวันเกิดผมเราอยู่กรุงเทพไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ยเขาก็แบบเซอร์ไพรส์ไปลูกใหญ่มาผมก็แบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์เก่งมากเลยไปเอาถามก่อนเลยเซอร์ไพรส์แล้วเซอร์ไพรส์ตอนเป็นยังไงบ้างปีนี้แห่งความแบบไม่ผมก็คือคุยกันไว้ว่าแบบน่าจะหลังโปรเจกต์ใหญ่ๆมันผ่านไปก่อนเป็นปีหน้าปีถัดไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นวันนี้เลยเป็นบิ๊กเดย์ก่อนที่จะบวชเลยตอนนี้ผมก็ยัง ยังงงอยู่เลยไม่ได้เช็คโทรศัพท์เลยเดี๋ยวว่าแบบยังไงครอบครัวผมอะไรผมว่ายังไม่มีใครรู้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับกับอบาแเรื่องแต่งใ่ๆมาหลังจากที่มสก็คือคือคือเฟสเรื่องการแต่งงานผมว่าอพอเราขอแล้วก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้วืมว่าเรื่องนี้อาจจะต้องเป็นเป็นเฟสที่เราต้องคุยกันสองคนว่าช่วงเวลาไหนดียังอาจจะตอบตอนนี้ไม่ได้ครับแต่ก็คิดว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวพอช่วงปลายปีอะ เราจะมีโครงการใหญ่ๆที่จะถูกรันโชว์มาอีกระหว่างที่เราทำสองคนเป็นเรื่องงานกับธุรกิจธุรกิจอะไรอ่ะเลยใช่ก็การติดตามด้วยที่สุดนะคะเห็นว่าอยากแต่งอยู่ต่างประเทศอ๋อสี่ปีผูไอ่ปร่สี่ประเทศเลนะเปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยชาวชาวเน็ตก็อย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งเบื่อเมื่อไหร่จะแต่งเสร็จเลยอย่าไม่เริศเลยอย่าไม่เริ่มใจเย็นก่อนขออีกประเทศขอลุยงานก่อนประเทศที่เราไวเคียรไปไว ไว้แล้วว่าประเทศไหนอันดับแรกที่เราจะไปก็คิดว่ามีจะมีที่อังกฤษด้วยเพราะว่าจริงๆทุนมีสองสัญชาติทุนสือซินิเซนที่อังกฤษด้วยก็น่าจะเป็นอังกฤษพึ่งภาษาแล้วคุณสารึ่งาแล้วครับคุยกันเรียบร้อยก็คิดว่าเดี๋ยวชวนครอบครัวไปว่าช่วงไหนดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นทริปครอบครัวไปเลยบอกซีมบอกอะไรแฟนคลับได้ไหมคะอันนี้พูดเองคนเดียวยังไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูว่าอะไรทุกวันเป็นรันเวย์อะไรเทรนดี้ตอนนั้นคลาสสีกฮาโลวีนเดี๋ยวขอฟิตหุ่นก่อนครับฟิตหุ่นก่อนเอ๊ะแต่งงานมาเสร็จมีชิดหรอก็อยากจะให้กคนเกันและกันเลยค่ะถ่ายนิ่งเพราะว่าวันนี้ก็เป็นอีกวันนึ่งวันที่พิเศษก็ตะกี้ผมนั่งดูที่เขาแบบเปิดตัว MV พร้อมกันที่แบบสตรีมพร้อมท้องกับทุกคนแฟนคลับอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ พอเห็นภาพที่อยู่บนจอแล้วก็ฟังเนื้อเพลงอนะไรอย่างเนี้ยเห็นตาที่เขามองเราเราก็รู้สึกว่าแบบเออขอบคุณที่มีความรักที่ดีให้แล้วแบบ <c oughs> มันเป็นความรักที่แบบเออยู่ในวัยทีก่กำลังคิดว่าต้องแบบหาฟาวเดชั่นแท้ๆของชีวิตอะไรอย่างนี้ครับก็วัยสามสิบคิดว่ามันก็จะเป็นวัยที่อยากเซตเทิลกับใครบางคนอะไรอย่างนี้แล้วก็จังหวะที่เราได้ดูแลกันมาสองปีมันก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าเราเราก็คือแบบ เป็นเพอร์เฟคแมทชประมาณที่ที่จะคิดว่ายังยืนครับแต่ก็ต้องดูแลกันให้ดีนะครับต่อไปแน่นอนต้องคอมโพมายชันอืมผมว่าครับก็ก็ดีใจครับผมดีใจที่ได้มาเจอกันแล้วก็อย่างที่บอกไปที่มาตัดสินใจของวันนี้ก็เพราะว่ารู้ใจตัวเองแล้วว่า อยู่กับพี่รักตลอดเลยนะครับอยากอยู่นะจะจะบัวแล้วบัดกันเดียวเองหูน่าจะเป็นสิบสรู้จักกันประมาณ1ิบสปีครับสิบสามสิบสี่แต่มันมีไซส์รื่อที่ตลกมากอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่เล่าเราไม่ล่าก็รู้จักกันในฐานะพี่ชายน้องชายอะไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งก็จะเป็นอินเนอร์โรแมนติกเรเนซซครับผม แต่ก็ด้วยความเป็นคนที่สายคล้ายๆกันอะ่ะผมก็รู้สึกว่าเออมีคอนเนคชันอะไรบางอย่างกับพี่คนนี้ระหว่างทางที่สองคนต่างทำงานในวงการก็คอยถามไถ่ายกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผมจนได้มีแบบโปรเจกต์ที่ทำด้วยกันแล้วก็เดเวล็อความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาแล้วเราก็จริงๆเราใช้คำว่า d i s e l a t i o n s h i p อะ่ะเราผมผมไปเรียนอยู่ที่เมกาครับเราทำอย่างเงี้ยเกือบสองปีแล้วเขาก็มั่นคงมาผมก็รู้สึกว่าแบบเออหาคนที่แบบเอาจริงๆแบบก็ ผมเป็นคนนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องต้องมั <car <car ่นใจในกันและกันครับสุดท้ายนะคะฝากแฟนคลับหน่อยว่าแบบสำหรับใครที่แบบว่าคิดอยากสำหรับแต่งงานแบบอันนี้ให้กำลังใจในมุมของเราบ้างอะย่างเงี้ยค่ะให้กำลังใจกว่านี้ใหญ่ตต็มเลยว่าอะไรที่จะขอบคุกับเราอย่างเงี้ยค่ะผมว่าผมว่าเรื่องเรื่องการแต่งงานมันเป็นเรื่องของ คอมมิชเมนต์เนาะทั้งทั้งทั้งเราสองคนแล้วก็คนรอดัวเราผมว่ามันมันมัน,ม,นมันต้องเป็นการที่เราสร้างสร้างแบบสราพแวดลรอที่คอมฟี่สำหรับเราทั้งสองคนด้วยครับเขารูสืกอว่าอยากให้ทุกคนใส่ใจคู่ของตัวเองแล้วก็คุณรอบข้างมากๆครับจริงไม่ต้องไปเร่งโปรเซสตอกอยากให้แบบทุกคนหลักตัวเองพัฒนาตัวเองไปอะไรอย่างครับผมแล้วเดี๋ยวถึงเวลาพร้อมถึงเวลาชี่จังหวะมาก็เดี๋ยวก็จะเข้าไป อไปเจอคนเยอะๆถ้าอยู่หลายๆห้องก็ไม่ได้เจอใครขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครขอบคุณะครับขอนขอบคุณครับครับ ดณมากเลยครับโอ้ตกใจเราพี่จะอยู่ยังไงขอบคุณครับขอบคุณนะคะ